ตัวพลเอกประยุทธ์พี่ก็ว่าเขาช้ำเยอะไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่หรอกตอนนี้แต่ยังต้องกอดคอกันเพื่อใช้งบประมาณ เพื่อ โยกย้ายข้าราชการเอาเงินมาแจกประชาชนอย่างไร้คุณภาพอีกรอบหนึ่งเพื่อหวังที่จะซื้อใจซื้อเสียงกันล่วงหน้าอาจจะมีอุบัติเหตุใน ก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ขึ้นอยู่กับเขาผลประโยชน์ลงตัวกันไหมคือเขาก็คงร้าวกันจริงอะค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาก็ต้องคิดอะว่าจะยอมแตกกันจริงหรือเปล่า นะคะเพราะว่าถ้าแตกกันจริงก็คงจะไปทั้งยวง พี่มองว่าวันนี้เกมของผู้มีอำนาจเนี่ยนะคะก็คือการแย่งอำนาจเท่านั้นนะ กับผู้มีอำนาจกันเนี่ยแย่งอำนาจกันเอง ในระหว่างปอต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วพี่ก็เชื่อนะว่าท้ายที่สุดเขาต่อรองกันจนจบ แล้วเขาก็จะอยู่ยาวจนเกือบครบเทอมเพราะแน่นอนเขายังมีงบประมาณ3ล้านล้านรออยู่ข้างหน้าอีกไม่กี่วันทำไมเขาจะไม่อยากใช้งบประมาณตัวนี้เขาจะได้มีโอกาสโยกย้ายข้าราชการอีกรอบหนึ่ง เขาไม่ทิ้งโอกาสนี้แน่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่หรอกตอนนี้แต่ยังต้องกอดคอกันเพื่อใช้งบประมาณ เพื่อ โยกย้ายข้าราชการเอาเงินมาแจกประชาชนอย่างไร้คุณภาพอีกรอบหนึ่งเพื่อหวังที่จะซื้อใจซื้อเสียงกันล่วงหน้า พี่มองว่าเขาไม่ไปง่ายหรอกค่ะ คือเขาก็คงร้าวกันจริงอะค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ย เขาก็ต้องคิดอะว่าจะยอมแตกกันจริงหรือเปล่า นะคะ ถามว่าร้าวไหมพี่ว่าร้าวแต่ว่าก็คงไม่กล้าที่จะแตกกันจริงเพราะว่าถ้าแตกกันจริงก็คงจะไป ทั้งยวงนะคะ วันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะ อย่าง 3-4 ปี 3 ปีมาเนี่ยอย่างน้อยๆ3 ปีเนี่ยตั้งแต่เลือกตั้งมาเนี่ยมันมีวิกฤตเยอะแยะไปหมดเขาควรที่จะจัดงบประมาณแบบที่ ประชาชนได้ประโยชน์แต่การจัดงบประมาณเนี่ยยังเป็นการจัดงบประมาณแบบผู้มีอำนาจได้ประโยชน์อยู่เลยนะคะ นั้นพี่ก็มองว่าเขาก็จะอยู่อยากอยู่ใช้งบประมาณอีกปีนึงอยากจะแจกเงินกันอีกหลายรอบอยากจะโยกย้ายข้าราชการก็มองว่าเลือกตั้งใหญ่คงยังไม่เร็วถ้า3ป.เขาคิดว่าต้องรวมกันเราอยู่เนี่ยเขารอดแต่ถ้าคิดว่าเขามี solution อื่นที่จะแตกหักซึ่งพี่ว่าน้อยมากนะอาจจะมีอุบัติเหตุใน ก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ขึ้นอยู่กับเขาผลประโยชน์ลงตัวกันไหม แกก็บอบช้ำเต็มที่แล้วนะ แต่เพียงแต่ว่า ใครจะมา ใครจะเป็นตัวแทนฝั่งอำนาจฝั่งโน้นนะคะ จะเป็นใคร จะเป็นปอไหนก็มี4ปอนะตอนนี้ <laughs> นะคะก็ตัวพลเอกประยุทธ์พี่ก็ว่าเขาช้ำเยอะ นะแต่ยังมองไม่ออกว่าเขาจะเอาใครเป็นตัวแทนของฝั่งอำนาจและอยากจะบอกว่ากลไกมันที่สำคัญมันอยู่ที่รัฐธรรมนูญ ซึ่งพี่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพี่ผิดหวังเพื่อนสมาชิกในสภานะ ที่ไปหลงเกมและคิดว่าตัวเองจะได้ประโยชน์กันเนี่ยนะคะไปแก้รัฐธรรมนูญเฉพาะระบบเลือกตั้งจะให้เห็น เลยว่า ถึงแม้ว่าฝั่งสมมุติว่าเอาเก่งที่สุดจนชนะเลือกตั้งได้ชนะแบบสว250คนได้ จะไปเจอด่านสุดท้ายเนี่ยค่ะ ใครที่ดูรัฐธรรมนูญหรืออ่านรัฐธรรมนูญหรือเข้าใจรัฐธรรมนูญก็จะเข้าใจว่า ต่อไปเนี่ยเขาจะล้มรัฐบาลที่อยู่ฝั่ง ตรงข้ามเขาเนี่ยง่ายมากเลยโดยไม่ต้องลากรถถังมา เพราะมันฝังชิปการล้มรัฐบาลที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาและไม่ได้มีองค์กรอิสระอยู่ในมือเนี่ยเต็มไปหมดเลยอย่าง รอบแรกแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ย ก็ ของประยุทธ์ก็ทำผิดแต่เพียงแต่ว่าองค์กรอิสระเป็นพวกเดียวกันเขาก็ไม่ผิดแต่ลองฝั่งตรงข้ามไม่เป็นดูสิคะก็เตรียมตัวเลยว่า เป็นรัฐบาลที่จะอายุสั้นแล้วก็ผู้บริหารนายกเนี่ยเตรียมตัวที่จะถูกดำเนินคดีและติดคุก อีก ถ้าเราไม่แก้รัฐธรรมนูญงั้นทำไมไทยสร้างไทยจึงยืนว่า ต้องสร้างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเท่านั้น